หนึ่งอะ ได้ฟังพี่คนหนึ่งเนาะ เขาแบบ ทักมาคุยอะไรเงี้ย เขาก็เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมเขาก็ทักมาเออเขาก็พูดดีนะ เขาพูดดีหนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเออคือหนึ่งเป็นคนที่เอาจริงหนึ่งเป็นคนที่แบบ ถ้าด่า คำด่าอะไรพวกเนี้ยทำอะไรหนึ่งไม่ค่อยได้หรอก ใครจะใครจะรักใครจะเกลียดไม่ได้สนใจหรอกเพราะว่า เพราะว่าสุดท้ายแล้วอะ เวลาไปไหนมาไหนอะ ก็ไม่มีใครมาพูดต่อหน้าอยู่ดี แต่คือ หนึ่งคิดว่าเออถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าแบบเฮ้ยกูจุดไม่ได้แบบไม่ไม่จุดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุยกับหนึ่งดีๆหนึ่งก็เป็นคนที่แบบ หนึ่งก็หนึ่งก็มีสตินะก็ก็ก็รับฟังนะแต่ส่วนใหญ่ที่หนึ่งไม่ ไม่ฟังเพราะว่าขอโทษนะคะคนที่ ซื้อไม่ได้ คนที่ หาแบบคนที่ไม่ได้อะขอโทษนะคะ แล้วก็ยินดีกับคนที่ได้ด้วย กับคนที่ได้ไม่ต้องไปบอกว่าเขาเป็นหน้าม้านะคะ เพราะว่าไปดูที่เขาแคปเอา นะคะ คนที่ได้ก็มีไม่ได้ก็มี ลอตเตอรี่ก็มี แต่ รอบหน้าเนี่ยงวดหน้าเนี่ยหนึ่งคิดหนึ่งหนึ่งคิดว่า หนึ่งอาจจะจุดคืนวันที่สิบห้าแต่หนึ่งอาจจะไปลงให้ในกลุ่มเนี่ย ตอนสักสิบเอ็ดโมง ประมาณเนี้ย ก็ได้ มันมันประมาณเนี้ยเนาะก่อนออก เออ อาจจะจุดวันที่สิบห้า ไปลงให้สิบโมงสิบเอ็ดโมง วิ่งหาซื้อลอตเตอรี่กันพึบพับเลยทีนี้ เอ้ยไม่ใช่ จุดวันที่ เดือนอะไร วันที่ ออกเดือนอะไรวะเดือนต่อไปเอ๊ะวันอะไรวะ วันอาทิตย์สีเขียว จุดวันที่สามสิบเอ็ดเอาไปให้วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งสักสิบเอ็ดโมง ประมาณนี้ลงให้ในกลุ่มวันที่หนึ่งสิบเอ็ดโมง สามสิบเอ็ดไม่ไม่ไลฟ์